ค่ะกราบสวัสดีทุกคนนะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะ วันนี้แอดบีมาแจกสูตรรัฐบาลคือ สิบ ล่างบวก แปด คงที่นะคะ สิบ ล่างตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เอาหน่วยล่างมาบวก แปด คงที่นะคะ แล้วก็ได้เลขเด็ดตัวไหนให้เอามามัดกับชุดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ แต่ว่าเลขจะเยอะสักหน่อย แต่ถ้าคุณได้เลขเด็ดจากไหนมาสักหนึ่งถึงสองตัวเอามามัดวินกับชุดนี้ เข้าแน่นอนนะคะ เข้าแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันสักย้อนไปสักสี่รอบนะคะ เราจะดูว่ามันเข้าหรือไม่นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะ งวดก่อนนู้นเลยนะคะ มันออกเอ่อสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งนะคะสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งให้เราเอาสิบล่างคือเลขห้านะ เลขห้ามาบวกแปดคงที่นะห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามให้เอาเราจะเอาแต่เลขสามนะ มานับเพิ่มนะคะสามนะคะสี่ห้าและก็หกนะคะสามสี่ตัวนี้นะเจ็ดนะคะห้าตัวนี้นะคะ มันจะมานะคะ มันจะมานะคะ ได้นะคะ มันจะมาได้นะสิบล่างนะคะ จะมาทั้งบนและก็ล่างนะคะ ทุกคน เอามามัดสมมติถ้าเราได้เลขหกมา หรือเลขเก้ามาให้เราเอามามัดกับตัวนี้นะคะ ชุดนี้มันจะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เลขที่ออกนะคะ คืออ่าเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนะคะเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนะคะ ก็คือมาเลขสามกับเลขเจ็ดนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าถ้าเราได้เลขเด็ดตัวไหนมาเอามามัดนะคะ ได้แน่นอนจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอีกนะคะ คือให้เอาเลขสองนะคะสองบวกแปดเท่ากับสิบนะคะ ให้เราเอาแต่เลขศูนย์นะ นับไปห้า ห้าแต้มนะศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นี้ ถ้าเราได้เลขเด็ดจากที่อื่นหรืออาจารย์ท่านอื่นเอามามัดชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะทำเป็นชุดให้ทุกคนถูกและรวยนะคะ ถูกแล้วรวยนะคะทุกคน เลขที่ออกนะคะ คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะคะ เข้าเลขหนึ่งนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เห็นไหม บอกแล้วได้เลขเด็ดตัวไหนมา มันเข้าแน่นอนจ้า อ่า ต่อกันเลยนะคะ เอาห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม ให้เอาแต่เลขสามนะคะ สาม สี่ ห้า หก และก็เจ็ดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เอามามัดรวมกันให้หมดกับเลขเด็ดที่เราได้มานะคะ ไม่ว่าจะสิบหลักสิบหลักหน่วยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เอามามัดตัวนี้ หรือถ้าเราได้เลขเด็ดทางอื่นมาแปดกับเก้า ให้เอาแปดกับเก้ามามัดรวมกันและคัดเลขที่ตัวเองชอบที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าห้อง วี พี นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพนะ เลขนะคะเข้า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีทุกหวยและทุกหุ้นนะคะทุกคนนะ ผลเลขที่ออกนะคะคือ สาม เจ็ด เจ็ด นะคะ ห้า ศูนย์ นะคะ เลขที่เข้าคือเลขเจ็ดนะคะ กับเลขห้านะคะ เลขเจ็ดกับเลขห้านะคะ เลขที่เข้านะ เจ็ดกับห้าตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ห้า บวกแปดเท่ากับสิบสามนะคะ ให้เอาสามมา สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี้ทุกคนว่าจะมาหรือไม่นะคะ ให้มาลุ้นกันนะคะ แต่ถ้าเราได้เลขเด็ดมาคือสมมุติว่าเราได้เลขสองนะคะ แล้วก็เลขแปดนะคะ ให้เราเอามาจับใส่แบบนี้นะคะ แปด สาม เอาเดี๋ยวเพิ่งนะคะ ได้สองกับแปด สองกับแปด แปด สาม แปด สี่ แล้วก็แปด ห้า แปด หก แล้วก็แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ สอง เจ็ด นะคะ ให้จับเป็นแบบนี้นะคะให้จับเป็นแบบนี้นะทุกคน วิธีให้จับจับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็คัดเลขที่ชนกับอาจารย์ท่านอื่น สมมุติว่าอาจารย์ท่านอื่นเขาให้ แปดกับห้า สองกับห้าอ่ะ นะถ้าอาจารย์ท่านอื่นให้แปด ห้า สอง ห้าเราก็มีสิทธิ์ที่จะอัดให้เต็มที่นะคะ อัดให้เต็มที่นะคะ งวดนี้นะอาจารย์มั่นใจมากเลยนะว่า สองตัวของอาจารย์จะมาแน่นอนนะคะ สองตัวของอาจารย์จะมาแน่นอนถ้าใครอยากรวยอยากปัง บอกได้เลยว่า เลขของอาจารย์สุดยอดจริงๆมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์รัฐบาลงวดนี้นะ ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แอดบีด้วยนะคะสวัสดีจ้า